ขาเดียวค่ะ
บทด้วยมิติธรรมชาติธรรมชาตินั่นก็คือ
ทุกคนชอบมาโรงเรียน
แล้วก็นำมากรองเอาแต่น้ำกาแฟด้วยเครื่องทำกาแฟไอน้ำจากญี่ปุ่น
ทุก คนชอบ ใครอยู่
กาแฟหอมกรุ่นกลิ่นกาแฟแถมราคาก็มีความสนองต่อจริต
ก็ต้องช่วยแข่ง และไม่โคเสร็จเลย
ราคาตอบสนองต่อจริตนะครับก็ศรัทธาจริตเนี่ยนะครับ
ต้องเก็บด้วย และไม่โคต้องเก็บด้วยนะ
ก็คือ 30 พุทธจริต35นะครับ อันนี้เราก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกจ่ายแต่ถ้าลูกค้า
แม่หนูตกเต็งนะ เอามาตัวให้เต็ง
พอใจนะครับก็แค่ 30 ครับ
เอามาให้
ศรัทธาจริตถ้าพอใจมากก็ 35 ครับ
น้องกันนี่
พุทธจริต ถ้าลูกค้ามาซื้อนะครับ
ตัว
คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกจ่ายราคาไหนก็ได้ส่วนที่เกินเนี่ย
มาให้น้องกัน แม่คันบน
เราก็จะนำไปเป็นค่าเดินทางไปสอนธรรมะ
ถ้าแม่หนูทำคันยาว
นะครับ
ให้คนให้น้องกันเล่นคันยาว
เพื่อทำบุญร่วมกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปสอนธรรมะเนี่ย เราไม่ได้ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือเราให้เปล่าให้ฟรี
ในร้านเนี่ยบรรยากาศสบายๆ มีน้ำพุน้อยๆนั่งมองเพลินๆ แต่ที่สะดุดตาก็คือ แต่ละโต๊ะจะติดป้ายชื่อของช่างคมให้ขบคิดด้วยค่ะ
อ อมทางผ้า เก็บ
นั่งจิบกาแฟ
อมทำท่า
ไปถ้าสงสัยว่า
อ
ฮัลโหล
หมายถึงอะไร เขาก็มีหนังสือธรรมะ
มทำท่า
อืม
ให้เปิดอ่านความหมายอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
เอาแล้วไอ้ตันหลับเอง
หนุ่มเอบอกว่ากาแฟเนี่ยเป็นกุศโลบายค่ะส่วนพระธรรมเป็นความตั้งใจ
ไปเน็ตมาหลับเว้ย